สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ น็อกดาวน์นะครับผมขนาด 20 ฟุตนะฮะ เผื่อใครชอบนะครับแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อสอบถามได้นะฮะ หรือจะสั่งผลิตใหม่นะครับก็ ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าทุกระดับนะครับผม แต่วันนี้จะมารีวิวตู้นี้นะฮะตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ เหลือติดอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับผมก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวไปดูภายในนะครับผม ภายในเราก็จะปูพื้นกระเบื้องยางสีเทานะฮะ แล้วก็ระบบไฟ นะครับผม ตู้ไฟติดแอร์ได้เลยนะครับ ไฟแมงมุม1ชุดนะครับผม8หลอด แล้วก็ดาวไลท์4หลอดนะฮะ ตู้ไฟ ปลั๊กสวิตช์นะครับผม แล้วก็ปลั๊กมีให้2จุดนะครับผม แล้วก็มีมุมนี้อีกจุดหนึ่งนะ เผื่อใครจะนำไปต่อยอดนะครับผมทำร้านกาแฟหรือว่า ร้านขายของ อย่างอื่นนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับพร้อมยกเลยนะครับผมใบนี้ มา โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานและก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับ ลานทำงานก็อยู่พัทยา อยู่ถนน36ฝั่งขาเข้าระยอง อยู่เยื้องๆกับสนามพีระเซอร์กิตนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ